พี่หนุ่มบางบานได้มาเที่ยวบ้านบางบ่อพบแม่ค้าสาวงามละออ ติดต่อจะขอซื้อปลา
จะเอาเท่าไรขอให้พี่บอกมาวันนี้น้องขายปลาสลิดตัวใหญ่ดี
ในขอดูหน่อยสิ
ปลาน้องกำลังดี
แถวนี้ไม่ทำนา
เลี้ยงปลาดีกว่าพี่
ปลาสลิดรสด
ต้อีงยกให้ที่บาง
สวัสดีครับผมทีเด็ดเพชรบ้านนาครับ
สวัสดีค่ะค่ะ ค่ะ ชุติมาเด่นชาดกค่ะ
อ่าเราสองคนก็ในรูปแบบของทีเด็ดชุติมาคอมโบนะครับ
ค่ะ
ฝากผลงานเพลงใหม่ๆไว้ด้วยก็เป็นเพลงกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กนะครับยังไงก็ขอให้แฟนๆได้ฝากเป็นกำลังใจแล้วก็ติดตามด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ ฝากติดตามด้วยนะคะ
ทีเด็ดชุติมาคอมโบครับขอบพระคุณมากคร
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ั บ
นางอ
ปลาน้องได้แดดดี
ไม่มีเน่าหรอกน้อง
แม่ค้าหน้าตาดี
แม่พี่ชักชีกอ
ตัวดำหรือขาวดี
เอ้าพี่ชิมให้พอ
รสชาติถูกคอพี่จะขอเมาไป
เมามา
เมาสิ
หมดนี่
ก็ดี